สวัสดีครับ ผมนศทธรรมพิสิทธิ์รักแก้ว ชั้นปีที่หนึ่ง โรงเรียนมอวิทยานุสรณ์สุราษฎร์ธานีครับ
สวัสดีครับ ผมนศทอัครพงศ์สุบรรณ ชั้นปีที่หนึ่งโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์สุราษฎร์ธานีครับ
สวัสดีครับ ผม นศทธนิตปลอดภัย ชั้นปีที่หนึ่ง โรงเรียนมอวิทยานุสรณ์สุราษฎร์ธานีครับ
สวัสดีครับผมนศทวรรณพงษ์เสือมากชั้นปีที่หนึ่งโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์สุราษฎร์ธานีครับ
วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงโครงการแก้มลิงกันครับ
โดยความเป็นมาของโครงการแก้มลิงนะครับ เป็นแนวคิดในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรหรือในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองครับ ก็เพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยให้หาสถานที่กักเก็บน้ำตามจุดต่างๆในกรุงเทพมหานคร เพื่อรองรับน้ำฝนไว้ชั่วคราว เมื่อถึงเวลาที่คลองพอจะระบายน้ำก็ค่อยๆปล่อยน้ำที่กักไว้ครับ
แนวคิดนะครับ เกิดจากที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรหรือรัชกาลที่เก้านะครับ มีพระราชดำริถึงลิงที่เมื่อได้รับกล้วยแล้วนะครับ จะรีบปอกเปลือกแล้วเอาเข้าปากไปไว้ที่แก้มก่อนครับ แล้วก็ค่อยๆเคี้ยวและกลืนภายหลังครับ
ลักษณะและวิธีครับ ลักษณะของโครงการแก้มลิงจะดำเนินการระบายน้ำออกจากพื้นที่ตอนบน เพื่อให้น้ำไหลลงคลองพักน้ำชายทะเล จากนั้นเมื่อระดับน้ำในทะเลต่ำกว่าในคลอง น้ำในคลองจะไหลลงสู่ทะเล แล้วค่อยสูบน้ำจากน้ำในคลองที่ทำหน้าที่แก้มลิง เพื่อให้น้ำตอนบนค่อยๆไหลมาเอง จึงทำให้น้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆลดลงครับ
โอเคนะครับมาถึงตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะโครงการแก้มลิงมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะต้องย้อนกลับไปเหตุการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่ที่สุดก่อน อุทกภัยในประเทศไทยในพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเป็นเหตุการณ์อุทกภัยหรือน้ำท่วมครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งที่เกิดในประเทศไทยโดยเหตุการณ์อุทกภัยครั้งนี้เริ่มขึ้นในเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดด้วยกันเมื่อเกิดพายุหลายลูกพัดกระหน่ำเข้าสู่ประเทศไทยโดยเฉพาะพายุโอลิสเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่นายบรรหารศิลปอาชาเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลได้ไม่ถึงเดือนก็เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมในส่วนภูมิภาคของประเทศตั้งแต่ภาคใต้ภาคเหนือภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันตกจากนั้นน้ำเหนือได้ไหลลงสู่ภาคกลางรวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยกัน ผลจากการสรุปความเสียหายปรากฏว่าน้ำท่วมทั้งสิ้น หกสิบแปด จังหวัด ห้าร้อยแปดสิบห้า อำเภอ มีผู้ได้รับความเดือดร้อนประมาณ สี่ล้านห้าแสน คนจากทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ครอบครัวด้วยกัน เสียเสียชีวิต สองร้อยหกสิบหก คน มูลค่าความเสียหายไม่รวมสิ่งสาธารณูปโภคประมาณ หกล้านห้าแสน หกพัน ขอขออภัยนะครับ หกพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท นับเป็นอุทกภัยที่มีความร้ายแรงมากที่สุดในประเทศไทยที่เกิดขึ้นในรอบ สี่สิบ ปีด้วยกัน สำหรับกรุงเทพมหานครน้ำได้เริ่มท่วมตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมน้ำท่วมขังเป็นเวลาหลายวันติดต่อกันโดยเฉพาะพื้นที่เขตที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นเขตพระนครเขตบางกอกใหญ่เขตคลองสานเขตบางกอกน้อยเขตบางพลัดเป็นต้นส่งผลให้สถานศึกษาต่างๆต้องเลื่อนการเปิดภาคเรียนออกไป ซึ่งน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามีระดับที่สูงโดยวัดจากสะพานโดยวัดจากสะพานพระพุทธยอดฟ้าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมมีค่าระดับสูงถึง สองจุดยี่สิบเจ็ด เมตรมากที่สุดเป็นประวัติการณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานพระราชดำริการแก้ปัญหาต่อนายบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมโดยเฉพาะการเร่งระบายน้ำออกทะเลได้มากขึ้นการจัดหาซื้อเครื่องสูบน้ำให้เพียงพอการขุดลอกคูคลองที่ตื้นเขินให้ระบายน้ำได้เร็วขึ้นเป็นต้นและก่อให้เกิดโครงการแก้มลิงขึ้นมาตามพระราชดำริ เหตุการณ์น้ำท่วมค่อยๆคลี่คลายเมื่อระดับน้ำได้ลดลงในเดือนพฤศจิกายนรวมระยะเวลาน้ำท่วมกว่าสามเดือนด้วยกัน นี่นะคะเป็นที่มาของโครงการแก้มลิงนั่นเอง โอเคนะครับจากจนถึงตอนนี้คิดว่าทางเราน่าจะให้ความรู้ได้พอสมควรและให้เพื่อนๆได้สนุกกับการฟังเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้กลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอโครงการแก้มลิงเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ